ทุกฟ้ามืดมืดพร้อมกัดปืนมาหาเบิ่งดู โอ้ยฝนตกลิ้นซ้ำซ้ำ เหลวไปกะว่าพร้อมกันนำมาเว้า ถ้าละมาแล้วตีกันเข่าสำเภาเดียวเกี่ยงอ้อยหอย มุนดูยไปกะว่ามาโอเลวแค่ละตีกันเข่าปินสิ้นดอกตอนเดียว นี่แล้วไปกะว่ามาเมื่อนี้เทียนถูกเพิ่นไปลอง โอ้ยข้าละมาเมื่อนี้เทียนทองเพิ่นไปใส่ มนโดยค่อยกะว่าไหนมือนี้ข้าละดวงดอกไม้เทียนไตเพิ่นว่าวัน มื้อนี้แล้วมีเวียกเพิ่นว่าแล้วไดค่อยกะว่ามามื้อนี้มีการเพิ่นใส่ค่อยกะว่ามาโอเลวเวกตำตีตำไตโอ้ยการใส่ให้ลาบลองนาง แนวแล้วข้าละจำไปแล้วสิบปีจังเห็นหน้าเศร้าฝ่าจังเห็นกัน ห้าละสิบปีลำเศร้าปีลำเห็นองค์มายามา จะหัวเลยไปกะว่าในมือนี้ข้าละเข้าคือเราเห็นเจ้ากันเถือเดียว ท่านละแนวแล้วสิบปีจะมาเท่าขั้นเก้าฝ่าจะมาถึงเดนู ไปกะว่ามามือนี้ซุ่มเจ้าอื่นคอยกาคาน ห้าละมามือนี้ซุ่มเจ้าว่านคอยกาซอยเจ้าเงินเลย มามือนี้เจ้าไปเอิ้นจอยจอยขั้นหูหน่อยคอยยังฟัง เดียวแล้วว่าตีแกหน้าดำบ่แดงบ่ได้ว่าดอกบ่ได้บักแกหน้ามือสี่บอกเอาสาธุไปกะว่ามาหอแล้ว ห้าละมาหอแล้วผู้เข้าเข้าไปหาเบิ่งดู วันนี้โอ้ยไปกะว่ามาหอแล้วเห็นกลมตาเข้าไปสู่ ห้าละในมือนี้ค่อยกะว่าสาธุทั้งเจ้าที่ผู้อยู่นั่น โอ้ยทั้งเจ้าทานผู้อยู่นี่เด้นอนย่าโอ้ยทั้งเจ้าเยาวบนเยือนกระตำทอนห้าละในมือนี้ทั้งเจ้าเฮือนบนอยู่ ทั้งพระดำเมื่อดีทั้งไม่ปีเฮือนนาดกระตำทอนทั้งไม่ลำเจ้าบนเล่ไม่เจเจ้าบนหนัง มาห่อเลี้ยวโกทุนตารางเรา มาห่อเลี้ยวโกเก่าตารางหง ห้าละมามือนี้ขั้นบ่ได้ก้มหน้าอยู่ได้ไงตาอยู่เป่า โอ้ยขั้นละมากกะปันผู้พันกะตอนหัวดอนบอนอยู่ ค่อยกะว่ามาห่อเลี้ยวของกินได้ถึงปากมาห่อเลี้ยวของฝากให้ถึงใจ ถ้าละจำเป็นแล้วขณะไหนเหมือนนี่หนทางอกคอยสินมาทาง โอ้ยหนทางบางคอยสินมากว่า จะเงินเลยทุกสินมาหมุนแค่นำทุนสินำพาแล้วใดแค่ละปลาเขียนพันสันสิถอยทาง มาแล้วขณะนักกะสิหาบหยาบสิดึงได้เด้อเนี่ยโอ้ยค่อยกว่าคนผู้นี้ขั้นตกน้ำสิมางุมแล้วใด ถ้าละคนผู้นี้ตกตรงสิมากันสวิงความคอยสิแกวงแค่ละบันจังหนึ่งขึ้นต้นไม้ดึงทื่นดอกแก่ลงแค่ละแนวนั้นแล้ว เนี่ยนั่นแล้วฮะละคุณพระพุทธเจ้าผู้อยู่หอกงกระทำทอน คุณพระสงฆ์อยู่หอค่ายคุณธรรมังผู้เป็นใหญ่ คุณพระพุทธถือขันคำดีโน ฮะละคุณพระธรรมถือขันแก้ว ฮะละมาแล้วไกลหลังเยาวากาไกลหนาเยาวาหานได้เนอะอันเนี้ยโอ้ย ไปกะว่ามามือนี้บ่ได้คุมเป็นเล็ก โอ้ยบ่ได้เต็กไปหน่อยถอยลงให้เป็นตำดอกบ่ให้ความดักกุมเมื่อพื้นนำมาคอยเอ้ยโอ้ยคุณพระพุทธคอยมาบางหลังบึงดู ห้าละในมือนี้คุณธรรมังคอยมาบางหน้าโตขาอยู่กลาง คุณพระบังปกเก้าเหนือหัวเก้าก้ามอน พระจอมธรรมเลือดลามาเฝ้ากันนางแงง โอ้ยข้าละมือนี้แล้วเว้ากระเจกเป็นคำไปกระมวลได้นึง บ้านจังนึงแล้วเว้าจ่อยๆท่านหูหน่อยเจ้ากาฟัง ตั้งแต่มาแล้วสาธุอาราธนาบุดูมนต์ผู้กากระตำถอน โอ้ยข้าละมาผู้เคยมนเลยไฟก่อมนลงแต่บ่เฮา มนเข้าแต่บ่หาน ห้าละในมือนี้สาวน้อถือเพแดงสาวนางเพ่งถือไก่เสียงสี่โคตรเป็นเจ้าห่านพร้อมกันอยู่ทางขวาบึงดูมนเลย เนี่ยแล้วฮะละมาแล้วจันสุดานวลนางให้อยู่แนวทางซ้าย อ้ายและน้องทั้งสองพร้อมพำ โอ้ยข้าละมือนี้แล้วข้าละพี่และน้องใส่ใส่ลูกแม่เดียวเอาเบิ่งดู ลงเฮือนบ่ให้บาดนานหมดเลย เนี่ยน่ะแล้วฮะละในมือนี้ลงซ่านเวทขั้นบาดซาแล้วได้จะมูสาหางมูมาทานกาให้เตาลง มาโหแล้ว ฮะละมาแล้วซอยเพิ่นก่อน ย่ำเพิ่นคิ้วกกตาลเบิ่งดู หาว่าเป็นเฮือนซ่านสิบ่ลืมคุณเจ้า ตั้งแต่ในมือนี้ไปแหกแหกแต่ในมือนี้ไปนาสาธุ โอ้ยพวกบ้านให้ดีวีเมืองให้ซื้อ กะตามถอน ไฟกะว่ามาโหแล้วเขาเมืองบ่ให้ยาน มาโหแล้วเข้าบ้านบ่ให้กลัว ห้าละมามื้อนี้คำแพงเอ้ยซอยเพิ่นก่อนเงาเพิ่นกิ้วกกตาลเบิ่งดู ห้าว่าเป็นเฮือนซานสิบ่ลืมคุณเจ้า
มามา
โอ้ยข้าละบัดนี้แล้วข้าลุดพร้อมกันขี่ขวาพายเบิ่งดู
ฮอดแล้ว
เมื่อนี้แล้วไล่ๆพร้อมกันใจผัวแพง เอาเบิ่งดู ก็กะลุงกุตาผาเบิ่งดู
ฮอดนะโคกฮอดอัน
เนี่ยนั่นแล้วฮะละในมื้อนี้หากกะลงคุตานางมาห่อเร็วไว้ไปข้าข้างท่านเพียงให้สุดยา ฮะละมาห่อเร็วไว้ไปข้าข้างเถียงนาเขียวมากได้เนอคำเพลงเอ้ยมาปวดเจ็บเพิ่นให้ได้มาปวดไข้เพิ่นให้ดีเบิ่งดู ฮะละมาห่อแล้ววี่เมืองเพิ่นให้ซืนคำเพลงเอ้ยลงเฮือนอย่าได้เสียบาทไผกะว่ามือเดียวพาดสร้างเจ้าอย่าได้เสียที่ ฮาละในมือนี้โตกระเทินขันได้ลงไหลปั๊มให้น้ำห้อนสุงาเบิ่งดู งาได้ออกจากหัวห้อนเขาใส่สวน มันจะเงื้อแล้วมาเอาแล้วสาธุจังวันเลยย่ำคอยอื่นในคาน โอ้ยย่ำคอยว่าไหนซอยเอิ้นจอยจอยหูน้อยให้ยังฟังเบิ่งดู ทางหลวงบ่ให้กว้างทางสร้างบ่ให้ตัน
ฮะ
ชิโนก็ชิโน
อืม
แน่แล้วขันละตั้งมาให้บอยแฝดขันน้ำหนา
ไง
โอ้ยขันละตั้งเมื่อหน้าบอยแฝดนะไว้ทั้งกระบันบอยไปขันดินถมเบิ่งดู พร้อมกันเปิดปองสายนั่นเนอะ ถ้าละแนวนั่นแหละคอยปองทางนั่งสนามใบคอยลำ โอ้ยขันเดือนมืดสิได้ขี่มาซ้ำเดือนดำขี่มาผายแล้วได้สวดปอง่ายขี่มาเวินไฟกะว่ามาห่อแล้วห้องอยากเอินน้ำคุณลงให้ขัน ถ้าละในมือนี้ว่านน้ำหลังให้ซอย ต้นจอยจอยหูน้อยอย่างเงียงฟัง
กินหลายแท้เดี๋ยวนี้
กินบ่เบิดจักเทื่อ
สาธุตอน
กินหลายแท้
แนวนั่นแล้วฮะละตรงมาในมือนี้คนผู้นี้นะเลวขันบ่นั่นเกิดเป็นขอนแล้วได้
ใส่กินเบิดกะ สิเหนียวกะใส่กินเบิด
คนผู้นี้บ่นอนเกิดเป็นเส้นหัวใจเวียนเป็นมากถึง
เบิดกันใส่
งัวและควายใส่มาตกกินยอดสร้างและมาใส่มาถอดกินใบ ฮะละว่าสาวนั่งนี่แล้วมันบ่มีนอนซ่อนนอนลุมซุ่มซุ่มเฮาบอกคือเก่าเอาเบิ่งดูอ้าปากว่าจาตานต่อดอม ฮะละจำไปแล้วกำแพงเอ้ยบ้านจังนึงนั่นแล้วย่ำเศร้ามีป่วยงาแดงบ่โน ยามเลิกมีป่วยกันงาม่วงไผมาเฮ็ดให้นางน้อยเป็นดำดีโนแพงเอ้ย แค่ละจำไปแล้วมีผู้ทำให้นางลาเป็นไข่คาโลไอขันเป็นป่วยเบิ่งดูมันบ่สุขอยู่ล้วนชีวนบ่อยู่ดี บ้านจากนึงนั่นแหละเจ็บและไข้หนาวในในมันบ่สว่าง บางพองหน้าบางพองอ่อนมือผ้าหุ้มกระเทินคนผู้นี้ใส่ยาหลวงสั่งบ่ขาด แค่ละจำไปแล้วฮะละคนผู้นี้ใส่ยาลาดสั่งบ่หายยาหักไม่ขั้นกินใดสั่งบ่ดี แค่ละจำไปแล้วตรงมาในปีนี้ไม่เบียวมาซี่ผีแป้วมาตอกของจังไรใส่มาพาดีโน ลูกงาดลายนางหน่อยบ่ดี แค่ละมาเมื่อนี้ขั้นบ่จบสีดีขั้นบ่สีสีเบิง
กินแล้ว
เห็นตาขวาเบิงปองไตตาซ้ายเบิงปองถึง
กินโลด
เมื่อนี้แล้วผิดตั้งใจทั้งไหนบอกข่อยแน่เบิ่งดูผิดทั้งไหนแท้ๆตนเจ้าให้ว่ามาเบิ่งดูทางเจ้าที่ซุ้มเจ้าผู้อยู่นั่น แนวแล้วอันยาเอ้ยทางเจ้าทางซุ้มเจ้าผู้อยู่นี้ หาละตรงมาในมือนี้ตาดินบ่ได้แง่ขึ้นฟ้าบ่หนูคำแพงเอ้ย แนวแล้วขั้นตาหญ้าบ่ได้แง่ขึ้นบนบ่นอ บ่หวังกินให้ไข่บ่ว่อนใจให้ป่วยบ่น้อง เฮ้ยก็ว่าปะว่าจาตานบ่อยู่นี้ มันอย่างนั้นแล้วฮอนสิดีมีผัวมาใส่ฮอนคือให้มีผัวมาตื่มบ่นอ บ่ายเป็นเรื่องลางคือน้ำอยู่กะปัง ถ้าละตรงมาในปีนี้มันกะต่างปีไก่ โอ้ยงัวควายตายบ่กินหญ้ามาตายมันบ่หาว ไฟกะว่าเต่าตายมันบ่ดินเป็นมุงควายนะ ถ้าละมาหอแล้วเฮิรนสูงขึ้นไปลำเบิ่งดูมาหอแล้วเฮิรนต่ำขึ้นไปโคย สาธุโยทั้งพ่อดำแต่วันดี ถ้าละนั่งมือนี้ทั้งแม่ผีเฮือนอยู่ กะตามทอนทั้งแม่ลำตะบวนเล่ไม่แก่บนหนัง โอ้ยอันนี้เอ้ยทั้งเจ้าเจ้าบนเดือนทั้งเจ้าเงินบนอยู่เดียวคุณพระพุทธหอกงกะตามทอน ถ้าละนั่งมือนี้คุณพระสงฆ์อยู่ใกล้คุณดำมังผู้เป็นไง โอ้ยอันนี้เอ้ยคุณพระพุทธถือขันคำไปกะว่ามาหอแล้วคุณพระธรรมถือขันเกว ถ้าละบัดนี้แล้วอีบ่มองของบ่เสาเสาสิมาบ่เก่า อาปากว่าจ่าตามโตดอม เทลาจำไปแล้วคนผู้นี้ติดความออกจากจ่ายตีนซ้ายไว้จากห้อง โอ้ยขันติดปอดก็ย่อยติดห้อยกังยางเดโนติดตามต้นตามต้นตามไหลเบิ่งดูติดตามต้นน้ำคนอยู่บ่ถอย ซุ่มเจ้านั่นแล้วบ่ได้กันนาของอแง่หาเงินบ่นอบ่ได้กันนาคอไว้กันต่อความคนฝนตกบ่ได้ดุงไปหนา แนวเราข้าละฟังห้องไว้ดุงขันไปไก่ได้เนอะเนี่ยโอ้ย ว่าจังไดใส่ใจจังจันว่าจังจันกันคอบาดเสียว ห้าละคนผู้นี้เสื้อบ่มีติดแถวบ่นอโอ้ยเนี่ยบ่มีติดตอง ข้าละบ้านนี้แล้วข้าละเสื้อไม่ไล่ใส่ไม่ลอกเสื้อพี่น้องใส่ใส่อยู่แม่เดียวขั้นบ่ได้ติดพอดก็ย่อย มื้อนี้แล้วขั้นบ่ได้ติดห้อยกังยางบ่ได้ติดตามตุนตามตุนตามไหลบ่นอบ่ได้ติดตามตุนน้ำกลบ่มีนาง
อีโพนะไม่เห็น
แนวนั้นแล้วข้าละบ้านนี้แล้วเพียงปีหน้าไปจากขั้นว่าต่อสาธุทั้งหลักบ้านเพิ่นผู้เรือง ห้าละในมื้อนี้หลักเมืองเพิ่นผู้ฮู กะตามถอน ให้กะว่าทั้งหลวงปู่เพิ่นนั้นฮูนะ มื้อนี้แล้วญาเอ้ยทั้งละว่าหลวงตาผู้อยู่ให้สาธุทั้งเจ้าไว้ตรงขวากะตามถอน มื้อนี้แล้วทั้งเจ้าหน้าตรงกว้างบอนทางหน้ากาวาน ทั้งเจ้าห่วยบอนยองให้กะว่ามื้อนี้แล้วทั้งเจ้าของบอนหยัง โอ้ยขันละบ้านนี้แล้วทั้งปีเพจอยู่ในหนองกันตามท่อนปีละของอยู่ในบุง ทั้งปีเพจค่อยกะว่านาลาย ห้าละแนวนั่นแล้วพี่ไพ่นาแว่เดือนมืดบ่ได้ขี่มาซ้ำบ่นอ โอ้ยเดือนดำบ่ได้ขี่มาบ่ายสวยพอง่ายขี่มาเวิน ไว้กะว่าในมือนี่ห้องอยากเอิ้นน้ำคนในขานเบิ่งดู นั่นแล้วข้าละวันนี้แล้ววันน้ำหลังขั้นไหนซอยเอิ้นจ่อยจ่อยหูน้อยกันยังฟังสาธุทอนทางหีดเขาบ่มองบ่นอไทยหน้าเอ้ย ห้าละวันนี้แล้วข้าละข้องบ่เต่าเสาสีมาบ่เก่า รักษากวานพร้อมกันเท่าวักษาเจ้าไหวมันยืนเอาเบิ่งดู ห้าละบันจากนึงแล้วกกปีก็ได้กินข้าวห้างอยู่บ่โอ้ยกลางปีกินข้าวเมาปลายปีมากินข้าวไม้ ไฟกะว่ามือนี่แล้วน้องหน้าไต่สาวนางลาให้อยู่ดีเบิ่งดู เนื่อแล้วห้าละไม่บ่ได้มาซีบ่นอ
เอออันนี้แล้ว
โอ้ยคำแพงโอ้ยพี่บ่ได้มาตกของจังไรบ่ได้พาบ่นอน้องหน้าตายนางหน่อยบ่อยู่ดี ห้าละในมื้อนี้ห้อยปีมีลาวันแล้วใด <coughs> โอ้ยพันนี้แล้วพันปีมีละเถื่อ เบิ่งดู ทั้งแต่หลวงผู้ปันเบาเทียนเท่าผู้ปันคิง ห้าละในมื้อนี้ผู้ปันลูกเป็นตุนกระตำทอน โอ้ยผู้ปันคนเป็นสิ่งเอาเบิ่งดู เจ้าฟ้าคนผู้ทรงมาแห่งกระตำทอน
ตัวแรกแรกแรก
<coughs> เนี่ยแล้วฮะแล้วว่าเจ้าแทงเวิร์ดบุตรตรงมากเกิดฮะแล้วจุดกำเนิดมันเกิดกับตัวเอาเบิ่งดู ตกมาในปีนี้ตั้งปีกาย ฮะละแนวนั่นแล้วงัวควายตายบ่กินหญ้ามาตายมันบ่เฮาตาตายบ่ดินเป็นมุ่งควายนะทางแต่หลวงผู้ปันเบาเทียนเท่าผู้ปันคิง ซุ่มหมดเจ้านั่นแล้วอัญญาเอ้ยค่อยกะว่าสาธุทั้งพ่อตู่บอนตม โอ้ยทั้งแม่นุ่มบอนเตง
ห้อยสโลด
กะตำทอน
ยักสายมันนี่นะ
ฮะแล้วจำไปแล้วบุพเพสร้างปังหลังตั้งแต่ก่อนโมโนค่อยกะว่าเป่าจ่าต้านต่อดองแล้ว
ยักสายมันนี่เออ ยักเข้าข้างใช้จบเจอเนี่ย อะไรนะนั่งอะไรเนี่ย เออเออ
มันจากนึงน่ะแล้วค่อยกะว่าบุรุษญาเอ้ยเจ้าฟ้าเพิ่นผู้ทรงมาแทน ห้าละปันเดียวเจ้าแทนเพิ่นผู้ทรงมาเกิดห้าละจุดกำเนิดมันเกิดกับตัวเอาเบิ่งดู ซุ่มหมู่เจ้านั่นแล้วบ่ให้คณะของงอแงหาเงิน ค่อยกะว่ามามือนี้บ่ให้คณะขอเอาไว้กันต่อความ ตั้งแต่บันจากนึงน่ะแล้วคนผู้นี้บ่ให้ลามักเฟือง โอ้ยบ่ให้เรื่องขั้นกวยบ่ม ขั้นเจ็บในใหญ่ทนออกเจ็บนอกไอ้ต้องเสียกระตามตอนตกมาในปีนี้พญาหลวงเพิ่นมาหอยอีหลีบ่ ถ้าละแนวแล้วตกมาในปีนี้พญาน้อยเพิ่นมาเขนขั้นติดพอดกะย่อย โอ้ยบัดนี้แล้วติดห้อยกลางยางเบิ่งดู ติดตามสนตามต้นแค้นตามไหลเบิ่งดูห้าละติดตามสนน้ำกลนมอีนาง เนื่องแล้วขันละบันจากเนื่องแล้วตกปีหนาวข้าวปีไข่ได้ปีเป็นเห็นปีป่วยค่อยกว่าสาธุ โอ้ยบันนี้แล้วห้อยปีมีละวันพันปีมีละเทือน เอาเบิ่งดูทั้งหมอลูกสั่งเว้าแนวนั้นแล้วหมอเท่าขันสังจ๋า ห้าละในมือนี้หมอว่าตาซองอันยาโอ้ยค่อยกว่าแล้วหมอเพ่นผ้าทั้งกระดานเขียนขีดลงเล่งตังเท่นสาแล้วกันต่อก่อน เพิ่นกะว่าสักกกสักกากเป็นไม้บากเป็นหมอหัวจับสองขากระเตถูกตำ ข้าละจับเธอหนึ่งถึงแม่น้ำนองโอ้ยข้าละจับเธอสองถึงกระดองเต่าห้างจับเธอสามหมอยล่ามปกปากหูขีข้าละจับเธอสี่หาปากกาจับเธอห้าหามากระบกจับเธอหกหิมะดกปกหัวคุยเสียจับเธอเจ็ดไทยลอยระวีแลขาวจับเธอแปดสี่ตากแดดตะลุมกุมมัน ห้าละจับเธอเก้าเร่ากระจำบ่เร่ากระจำจับเธอสิบมาลิบกับหูพ่อเป็นหมูพ่ออยู่พ่อกิน เอาสาธุสการเด้อ มาหัวแล้วก็ยื้อเอาทามความเอาเงื่อน บ่จบนำมาถามบ่งามนำมาบอก
ฟังเพิ่นเว้าเด้อบัดนี้เด้อ
ฟังเพิ่นพร้อมกันเปิดมาหาพอตกลิ้นซ้ำๆพร้อมกันนำมาว่าตีกันเข้าสำเภาเดียวเคียงห้อย ตีกันเข้าเป็นสิ้นตอนเดียวนักนำมาหาบยากมาถึงมาเอาแล้วผู้เข้าเข้าหาผู้ขาเข้าใส่บ่จบถามบ่งามบ่ บอกใส่หูเพิ่นสั่งเล่าบอกใส่เก้าพร้อมกันจี้จำเอาทางหลวงเพิ่นบอกขว้างทางสร้างเพิ่นบ่ตัน ทางเมื่อให้เพิ่นบอกแฟนนำนาทางเมื่อนาเพิ่นบอกแฟนนำไว้ทางเข้าบ้านเพิ่นบอกไกลดินถม บ่มีเสื้อติดแถวบ่มีแนวติดต่อบ่ติดพอดกระยอจีน้อยจางย่าง แทนลวงปันเบ้าแทนเท่าปันคิง เจ้าให้บ่มีจ่าเจ้านาบ่มีสักเมื่อให้บ่ต้องขาเมื่อนาบ่ต้องเค
อืม
ที่บ่มองกองบ่เศร้าเศร้าสีมาบ่เก้า ห้าปากว่าจ่าต้านต่อดองทุกมาในปีนี้ต่างปีกายงัวควายตายบ่กินหญ้ามาตายบ่เห่าเต่าตายบ่ดิ้นปืนมุงต้องให้งาเท่าแก่แล้วเนื้อเหี่ยวนางยาหนุ่มตาเสียบ่มีใส่แจ้ง เท่าแก่แล้วโยครับบ่อยากไหวโยไทยบ่อยากขึ้นดวงมาลาบ่อยากกึ่งแทนหลวงผู้ปันเบ้าแทนเท่าผู้ปันคิง สาวฟ้าทรงมาแหงสาวเททรงมาเกิดจุดกำเนิดมันเกิดกับโต
อืม
นี่ละนี่ สองคืออันนี้
อืม
ญาติบริเวณนี้ พญาตินั่น
อืม
มาบ่มีตัวหนึ่งตัวเดียวนะ
อืม
มีหนึ่งแล้วมีสองสามติดต่อพญากรรมพญาอาฆาตเด้อ
อืม
ไม่บ่ซีพีบ่ต้อง
อืม
เสื้อบ่มีที่แถวแนวบ่มีที่ต่อไทยให้บ่ต้องขาไทยนาบ่ต้องแข่ง
โบ่บ่มีแต่แนว
บ่มีปอบตัวลงบ่มีโพงตัวใหญ่บ่มีเสื้อติดแถวบ่มีแนวติดต่อ
พญาเจ้าของผู้เดียว
อืมพญาติพะเยาตายก็ยังยากอยู่ดีก็ยังยากอยู่ อ๋อมันจีเป็นพญาติเสียเงินอันนี้นะจะไปจะมา
พญาสี
ซื้อมือยืมมืออยู่
แม่นอาจารย์เลย เออ
มันน่ะบ่ตายนะมันก็ดีมันน่ะบ่แม่นโรคมะเร็งเนี่ยนะมันบ่ตาย อันน่ะคือกันอันนี้แหละ อันนี้ก็มีอยู่เม็ดหนึงน่ะคือกัน
พอยามาปัวนะ
เออกับปัวอยู่ พกกับลางบางกับไม้ลางมาเฟืองเรื่องกล้วยบุ้มผลเอาเห็ดกินดำทำเป็นป่วยพญากรรม เพิ่นผู้ส่งเฮามาเกิดผุนแหละมันมีเป็นเพื่อดอคือตายมันมีตายง่ายหากละตายอยู่หากมีเว้นเดี๋ยวนี้ปีนี้ เดี๋ยวนี้ เพราะว่าตัวนี้มันเดี๋ยวนี้มันอายุเจ้า เจ็ดสิบหกมันมาตั้งแต่เจ็ดสิบห้าก็แต่พูดละต้นต้นพูดละ
เออโอ้
พญาตินะ
มันมาก
อืม มันมาแล้วได้หนึ่งสองได้สองดอกเหล้าเลย
เออ
ก็กว้าง คือสองปี
เออ
สองดอกเหล้าก็กว้างมันลืมมัน
เล่าแล้ว ลองมาเข้าแล้ว
อืมมันลืมก่อตัวมาแล้ว